สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับนี่นะครับวันนี้โอ้โหได้ตัว Crossfire micro tx v2 มานะครับ แต่ว่ารีโมทผมมันเป็นตัว x9 lite นะฮะต้องดัดแปลงนิดหน่อยนะครับสิ่งที่ต้องใช้ในการที่จะใส่ของตัวเนี้ยก็ต้องมีนี่นะครับเมาส์แปลงนะครับต้องมีเมาส์แปลงที่จะใส่นะครับเพราะว่าช่องข้างหลังมันเล็กนิดเดียวนะครับตัวนี้ แต่ไม่ยากครับนี่นะครับเราจะใส่เลยไม่ได้นะครับ ต้องทำการแกะเพื่อจะกลับด้านในมือจับเนี่ยนะฮะ วิธีแกะก็ไม่ยากนะครับน็อต4ตัวครับแกะเลยฮะ นี่นะถอดออกมาเลย นี่สายแบตก็ถอดออกไปเลยฮะ นี่นะครับ มันจะติดในตัวก้านจับนะครับมือจับตัวนี้นะครับขันน็อตนะครับออกมาแล้วก็กลับด้านมันฮะ กลับด้านเสร็จก็ขันน็อตคืนครับ แล้วก็ประกอบคืนเลยครับ ไม่ยากนะครับผมว่าไม่ยาก นี่เมาส์ที่ได้ครับนี่นะครับไม่ติดแล้วนะครับโอ้โห ใส่ได้เลยครับก็ใส่ตัว Crossfire เข้าไปเลยครับ นี่โอเคนะครับแน่นดีด้วย เดี๋ยวเราลองมาเปิดใช้งานดูนะครับ ถ้าเป็นรีโมทเดิมจากโรงงานมันจะใช้ไม่ได้นะครับต้องทำการ up firmware ก่อนนะครับให้เป็น OpenTX นะครับนี่นะครับการตั้งค่าก็ internal RF เราก็ off ไปนะครับ เราจะมาเปิดในตัว external นะครับ external RF นะครับ ให้เลือกเป็นตัว Crossfire นะครับ CRSF เนี่ยนะครับ Crossfire ฮะ เดี๋ยวเราลองเชื่อมต่อกับลำดูนะครับ เสียบแบตไปเลย โอเคนะครับตัวนี้ผมบายไปแล้วนะครับ นี่นะครับ เป็นสีเขียวครับบายติดนะครับ ตัว Crossfire ก็ต้องขึ้นสีเขียวนะครับ โอเคครับใช้งานได้ครับ นี่นะครับ เยี่ยมไปเลยฮะ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ